ไปรษณีย์จังหวัดอุตรดิตถ์คิกออฟทายผลฟุตบอลโลกพร้อมเดินรณรงค์จำหน่ายไปรษณียบัตรทายผลฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ทั่วเมืองอุตรดิตถ์ตั้งเป้าไว้ที่ หกแสนกว่าใบ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ทำการไปรษณีย์จังหวัดอุตรดิตถ์ นายอุเทน สิงห์ประพันธ์ หัวหน้าไปรษณีย์จังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วย นายนภดล จะเฮิงผู้ช่วยหัวหน้าไปรษณีย์และนายโสพล มหพันธ์ผู้ช่วยหัวหน้าไปรษณีย์และพนักงานไปรษณีย์จังหวัดอุตรดิตถ์แต่งชุดเสื้อทีมฟุตบอลและแต่ละชาติตั้งขบวนเดิน เชิญชวนประชาชนทายผลฟุตบอลโลกพร้อมเดินรณรงค์จำหน่ายไปรษณียบัตรทายผลฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ทั่วเมืองอุตรดิตถ์ซึ่งในวันนี้ได้จัด ให้ไปรษณีย์ ร่วมกันเดินรณรงค์ทั่วประเทศ นายอุเทนสิงห์ประพันธ์หัวหน้าไปรษณีย์จังหวัดอุตรดิตถ์เปิดเผยว่าสำหรับไปรษณีย์จังหวัดอุตรดิตถ์วันนี้ได้เริ่มจำหน่ายไปรษณียบัตรทายผลฟุตบอลโลก ซึ่งเริ่มตั้งเริ่ม จำหน่ายตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า จะหยุดการจำหน่ายในวันที่ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งเป็นวันสุดท้ายในการทายผลฟุตบอลโลกและการจำหน่ายไปรษณียบัตรโดยมียอดจำหน่าย ไปรษณียบัตรที่ตั้งเป้าไว้รวมทั้งจังหวัด หกแสนเก้าหมื่นหกพัน ใบและแยกเป็นไปรษณีย์รอบนอกเมืองในแต่ละอำเภอจำนวน สี่แสนแปดร้อย ใบ ส่วนไปรษณีย์จังหวัดอุตรดิตถ์เขตอำเภอเมืองมียอดจำหน่าย สองแสนแปดหมื่นแปดพัน ใบโดยทางไปรษณีย์จะบริการให้สำหรับลูกค้าที่จะมาซื้อไปรษณียบัตรทายผลฟุตบอลโลกในครั้งนี้จะบริการเขียนชื่อที่อยู่ให้พร้อม ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างสีสันและบรรยากาศ ภายในที่ทำการไปรษณีย์ทุกแห่ง ในจังหวัดอุตรดิตถ์ให้ประดับตกแต่งภายในด้วยลูกฟุตบอลและธงชาติ แต่ละชาติอีกด้วย
ผมนายอุเทนสิงห์ประพันธ์นะครับหัวหน้าทีมการไปรษณีย์จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับสำหรับวันนี้ปีนี้ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับทางไปรษณีย์ไทยของเรานะครับได้ร่วมกิจกรรมทายผลผลฟุตบอลโลก ปีนี้นะครับรวมรางวัลมูลค่ากว่า สิบห้า ล้านบาทนะครับ คือ กระโดดใช้ไปรษณียบัตรเรานะครับใบละสองบาทจำหน่ายสิบสามแห่งใน สังกัดไปรษณีย์อุตรดิตถ์นะครับกติกาเดิมเหมือนเดิม สำหรับผู้ที่จะเข้าร่วมชิงโชคร่วมสนุกในกิจกรรมของเราในปีนี้นะครับ ทางไปรษณีย์ทุกแห่งยินดีพิมพ์ชื่อที่อยู่ ให้กับท่านทุกท่านนะครับ ให้ใช้บริการได้ไปรษณีย์ทุกแห่งนะครับ ขอให้ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่วมเข้าร่วมกิจกรรมทายผลฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง กับเราในครั้งนี้ด้วยนะครับ ปีนี้บริษัทไปรษณีย์ไทยของเราก็ร่วมกับไทยรัฐเป็นเจ้าภาพในการจัดกิจกรรม ทายผลฟุตบอลโลก ปี สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ครับ
ประสิทธิ์พึ่งสุข News24 จังหวัดอุตรดิตถ์รายงาน